สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เอาค่ะ แล้วมาถึงก็ไม่เปิดกล้องค่ะ
หา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช้ครีมเมื่อคืนหน่อยหนูใช้เซรั่มค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดตอนครีมแล้วก็มีบางวันก็ใช้ครีมตัวไหนให้ผิวบางแล้วแต่วัน
ผมรอพี่นานไหม
โอ้โห พี่เก่งตอบเขาไปว่าหาว่าเรานอนเขานานไหมคะ
ไม่นานเลยเห็นไหม
พี่พีแล้วไม่เปิดกล้องอีกลีลาแปดสิบตลบแล้วเสียงก็เบาเบา
หรอ นี่ อ่า <laughs> หนูจำได้ไหมว่าตอนไหน
ตอนไปเชียง เอ๊ะ ไปกับแม่พี่พีเอ๊ะ ไปกับแม่พี่พีด้วยที่ไหนนะ
มาอ่ะ
หัวหิน
อันนี้ตอนหนูไปรอหนูโมโหหรือเปล่า
ทำงาน เอ๊ะ ที่ไหนวะ
เออใช่ไปพังงานมั้ง <laughs> น่ารักเดี๋ยวจะ อันนี้อันนี้คือรูปตอนที่ เรายังไม่สนิทกันเลยที่เราไปต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกอ่ะ แล้ว หน้าหนูไม่เหมือนตอนนี้เลยบูมไปไหนล่ะกำลังจะเล่าความหลัง หนูขา
ขาดอีก
หนูเล่าหนูเล่าให้ทุกคนฟังว่า
ห้า
อันนี้มาได้ยังไง
ฮะ
อันนี้มาได้ยังไง <laughs> จำได้ไหม
ฮ่องกงเหรอ สิงคโปร์
เลิกเลิกเล่น นิสัยไม่ดีเลยหนูอ่ะ หนู หนูหนีไปเพราะว่าหนูจำไม่ได้อ่ะ ให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่
ฮ่องกง เอ้ย สิงคโปร์
ไม่เอาแล้วนะทุกคนไปแล้วบายบาย ให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่
โอ้ยจำไม่ได้
มันคือครั้งแรกที่เราไปฮ่องกงด้วยกันซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ไปต่างประเทศด้วยกัน
ก็หนูบอกว่าไปฮ่องกงไง
สิงคโปร์ไม่มีดิสนีย์แลนด์แต่ประเด็นคือ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเดือนสามอ่ะ ครั้งแรกสุด เราเราคบกันตอนเดือนสองใช่ไหม
จำได้เป็น สามเหรอ
แล้ว
แป๊บนึงอีฟก่อน อันนี้นะจ๊ะที่มีนะจ๊ะ
ฮะ ไม่แล้วประเด็นคืองี้ประเด็นคือ หนูอ่ะ บอกว่าเขาชอบรูปนี้ใช่ไหมแล้วกรอบรูปเนี้ยหนูก็ไปแอบซื้อมา ตอนไปดิสนีย์แลนด์แล้วหนูก็เอามาให้เขาตอนกลับมาแล้ว แต่ประเด็นคือหลังจากผ่านมา สามปี บุ๋มลืมแล้ว
อ่ะ เขาดึงเขาเรื่องดราม่าต่อ
ไม่มีประโยชน์เลยไม่ดีเลย
เนี่ยเรามาถึงเราก็ต้องทำให้หนูดูแย่มันเป็นยังไงเนี่ยฮะเล่าให้หนูฟังสิ
ไม่นะพี่พี่ถามบุ๋มเขาถามหนูว่ามันคือที่ไหนหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่งั้นเราเอาใหม่ หนูจำได้ไหม
ฮะ
จำได้ไหม
วิหนูจำได้
ดูดูหน้าตอนนู้นยังไม่เหมือนตอนนี้เท่าไหร่เลย
ฮ่องกงนี่พี่พีทเป็นครั้งแรกที่เราไปเที่ยวกันเลย
ใช่ใช่หนูจำได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยก็พี่พีทบอกหนูเมื่อกี้ไง
นี่ดีเลย นี่ดีเลย เดี๋ยวนะ มีอีกใครอยากดูอีกไหม เดี๋ยวเอาให้ดูครับ หนู หนูดูยากับตาเขาสิมีหนึ่งอัน สองอัน สามอัน แล้วก็
พี่พีทอะไร
มีอันนี้ด้วยเชียน
พี่พีทพี่พีทเห็นคลิปใน ติ๊กต็อก บ้างปะ
อันไหนคะ ยังไม่ได้เปิดเลย
พี่พีท คลิปที่ไปเดินเล่นเลยพี่จะเห็นอะไรบางอย่าง
เดี๋ยววันต่อไปวันพุธเราก็จะ
อะไรเหรอ
ทำวันศุกร์เราจะออกกำลังกาย
โอ้โห
พี่จุ๋มพี่จุ๋มได้อย่างเงี้ยพี่จุ๋มเก่งเลย
เออขอบายนะคะ
นะ
ขอให้มีตัวตนก็ไม่เอานะคะ ไม่ไหวค่ะ
ฮะ
สนุกเยอะ พี่จุ๋ม
เอาเป็นพี่
นี่นี่หนู หนู อันนี้
ทำกันแล้ววันศุกร์ก็ออกกำลังกายเดินเล่น
อะไรพี่พีท
อันนี้สิงคโปร์จริง
เห็นไหมอยู่ข้างๆไงแต่ว่า
เออ
มันไม่ได้อยู่หน้ากล้องไง
ๆผม
หน้ากล้องสิ
จำได้
จำได้ว่าอะไรคะ
จำได้ว่าเราไปถ่ายรูปกัน บอกว่าพี่พีชก็ถ่ายสิพี่พีชชอบไม่ใช่หรอพี่พีชถ่ายสิ
ใช่เหรอ
ไม่ พี่พีช ที่หนูจะบอกว่าวันนี้พี่พีชถ้าพี่เห็นคลิปอะตลกแน่
จ๋า ทำไมคะ
เห็นช็อตอีแบร์อะพี่พีชคงแบบ
ไอ้ตอนเดิน
แต่หัวคว่ำเหรอ ไม่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตอนที่เขาเจอหนูครั้งแรกแล้วหนูหน้าตาอย่างนี้เลยนะ นี่แหละที่เขาปิ๊งหนู จริง
แล้วมันต่างกับตรงนี้ตอนนี้ยังไง
ๆมันต่างกันตรงที่หนูผมตรงไง
นี่หนูถักเปียอยู่นี่ก็ตรงเห็นไหม
หนีอะไรเลยยังจอ
เห็นไหม จริงๆไม่เอาละ
เมื่อกี้พอดูลงมาแล้วไอแบบไอจริงจังอะ
ใช่เหรอ
ขอให้อันพอค่ะพี่เก่ง
ก็ซื้อของขวัญให้ทุกคนได้ไหม อ๋อ หนูแจกหีบหน่อยสิคะ เขาเหรียญไม่พอ
เอาได้
จริงๆความจริงมีอีกนะ แต่เขากลัวหนูจะเขินและเขาเอามาอวดทุกคน
แหมพูดไปเลยหนึ่งสอง
อะไรนะ
หก มาเลยเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขาวหน้าเขาวหน้า
มาเลย
ใช่เหรอ อ่าได้ได้ได้งั้นรอแป๊บ เดี๋ยว ไปหยิบก่อน
พี่พีท
อ่า
เออ โหมดอดแฟนว่ะ ทำไมพี่พีทต้องยิ้มตลอดเลยเพราะเขารักฉันไงเขาเห็นเขาฉันเขาก็เอ็นดูฉันตลอดเวลาไง
พร้อมหรือยัง เดี๋ยว ถ้าถ้าใครดูคลิปเรา ตอนที่ทำ คิว แอนด์ เอ แล้วเขาบอกว่า หนูชอบพูดจาไม่ดี แล้วหนูอ่ะ ก็ง้อเขาแต่หนูบอกว่าหนูไม่ได้ง้อเขา
พี่พีท
นี่
อย่าเอาขึ้นมา
นี่คือ ทำไมคะ เดี๋ยวให้นี่เขามา กับการ์ดหนึ่งใบ หนูเขียนว่าอะไรนะ
เก็บไปเลย
หนูเขียนว่า หนูพูดจำไม่ดีหนูสำนึกผิดแล้ว
พี่พีท
เขินอะ มีอีกที่เขาบอกว่าเขาอยากอวดการ์ดหนูไงเหมือนที่หนูอวดการ์ดเขาน่ารักออก
พี่พีท
จริงจริงๆไม่เราไม่ได้มีการ์ดน้อยกว่ากันเลยนะนี่คือการ์ดที่หนูเขียนให้เขา แล้วเขาเก็บ ทุกแผ่น จริงๆ <laughs> คือทำหน้า <laughs> ไหนมาใกล้ๆสิเดี๋ยวเอาไปเก็บก็ได้ก็ไหนบอกว่าจะไม่เขินไง <laughs> เขิน เงียบเลย <laughs> หนูหนูมาเขินใกล้ๆหน่อยสิ หนู เขินไหม <laughs> ไหนมาใกล้ๆหน่อย ยิ้มก่อน บุ๋ม ยิ้มหน่อยค่ะ หนู หน่อย อย่าทำปากเบะสิจะเอาไปเก็บแล้ว ยิ้มก่อน <laughs> หนู ยิ้มก่อนเร็ว <laughs>
นี่ทุกคนมีรูปเป็นรูปคู่เราได้ด้วยนะเห็นไหมคนที่เขาเป็นไอ้เนี่ย เห็นป่ะ
ค่ะ
พอพอกบเนี่ยเห็นไหม
คืออะไรล่ะ
พี่บุ๋มยิ้มหน่อยทำไมละมุนแบบนี้เนี่ยเป็นรูปหน้าเราคู่กันได้ด้วยเขาสามารถเอาเป็นสติกเกอร์เป็นรูปหน้าเราขึ้นมาได้ด้วยเห็นไหมนี่ไง
เขาก็มีรูปเราคู่กันเป็นเล่ม
ไม่พี่พีชดูในคอมเมนต์สิ
ฮะ
เขาสามารถเมนเป็นรูปเราได้เห็นไหม
ทำไงเขาอยากทำบ้างอ่ะ
พี่พีชต้องเป็นสมาชิก
สมาชิกใครอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
สมาชิกหนูเหรอ ทำยังไงอ่ะ
เนี่ยมากันเต็มเนี่ยเห็นไหมเมนได้เห็นไหม
ไม่ไม่มันทำไงถึงจะเป็นสมาชิกได้อ่ะ
มันไม่รู้อะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อ๋อ อ๋อกดที่ดาว
แต่ว่าพอแล้วนะเลิกเสียตังค์ก่อน หนูก็ไม่
อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วมันต้องกด
แค่
subscribe แล้วไงต่อ
วันนี้เน็ตพี่พีคดีมาก
สอง ร้อยสิบเก้าบาท
พี่พีทเหมือนเด็กแว่นเลย
<laughs> เขากำลังจะไปทำเลสิก
เก็บก็ผมตรงเดียวกับพี่พีทอยู่นะ
นี่ตัด
เขาสมัครแล้วอ่ะหนูแต่ว่า ทำยังไงนะ
นี่
อ๋อเจอแล้วนี่ไง
โนบิตะ
นี่ไงน่ารักน่ารักไหม
พอ
หนูหนู หนูดูเขาก่อนสิ เขามี
ไหนอะ
เขามีดาวนี่ไง
ปากเป็นจูด
อะไรนะคะ ทำ
ปากเป็นจูด
ยิ้มหน่อย
พี่เก่งยิ้มทำไม
อุ้ย อะไรอ่ะ
พี่เก่ง
ไม่พี่ดูออเดอร์พี่ก็ยิ้ม
ยิ้มหน่อยพี่เก่งทำงี้
พี่ดูออเดอร์พี่ก็ยิ้ม
ไหนเล่าสิใครยิ้มตามเวลาที่พี่พีทบอกว่ายิ้มหน่อยแล้วยิ้มตามพี่พีทบอกบ้าง
หนึ่ง
หนูไง หนูไงทำไมเสียงมัน มันเสียงมันซ้อนอะไม่รู้ทำไมฮะ
ฉันมีคนบอกว่าฉัน ฉัน ยิ้มฉีกเลยหนูยิ้ม
หนูหนูเคยเห็นอันนี้ของเขาไหมเป็นอัลบั้มรูป
พี่พีทเพิ่งทำไง เฮ้ยหลานให้ดูหลานเร็ว
ฮะ <laughs>
แล้วหน้าเปลี่ยนแล้วเนาะหน้าไม่เหมือนตอนนี้แล้วเนาะ
ใช่ใช่
พูดค่ะขาน่ารัก ยิ้มตลอด
นี่ก็พูดคากับโมเดล
ทำไมเขาถึงได้ยินเสียงแบบเป็นเอ็กโคไม่รู้ด้วยนะ หรือเพราะเขาเป็นสมาชิกหนู
ตุกตะ
เขาก็มีรูปนี่ไงเห็นไหม
พี่ได้มีรูปใส่ลงมาลองมาแล้วอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่มีรูปหน้าพีทมาได้แล้วอ่ะ
ก็พีเป็นสมาชิกบุ๋มไง สองร้อยสิบเก้าบาทเมื่อกี้ <laughs> มีเป็นปลาดาวมีฟันด้วยน่ารักเนาะ
น้อมแก้มมาแล้ว
มีคนบอกว่าให้เป็นส้มหน่อย
พี่พีทไม่ยอมเลยน้องก็บอกเหอะรักนี้ต้องเพิ่มรูปเยอะๆนะคะ มันเพิ่มได้อีกใช่ไหมเดี๋ยวไปเพิ่มอีกดีกว่าเป็นเพิ่มไปหน้าพี่พีท
<laughs>
เขาเป็นส้ม
เป็นส้มแล้วครับ
เขาเป็นส้มที่มีไฝอะนึกออกปะ
แต่ไม่เห็นแว่นเนาะ
ตาแดงอยู่นะเราอะ
ใช่ ก็เลยงดใส่คอนแทคเลนส์
เป็นส้มก็เลยนั่งทำงานได้ใช่ไหมยิ้ม ใช่อย่างเงี้ย
<laughs>
สี่มันมีป่ะ
อะไรนะคะ
ซองมีป่ะ
หนูหนูหนูเห็นแว่นด้วยนี่ไง
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นเว้ย
เห็นไหม
พี่จุ๋มปล่อยหมาไหม
หนูหนูเห็นแว่นเขาไหม หนูหนู
ไอ้นี่เอง มันแค่นิดเดียว
หนูหนูมาดูแว่นเขาก่อนสิ เห็นปะในตาส้มอ่ะ เห็นปะ เห็นไหม
ไล่พี่เลยนะคุณบุ๋ม
อะไร
เสร็จแล้วก็ไล่ทุกทีเลยนะ ไม่เก่ง
นี่นะว่าไม่เป็นขนาดนั้นเลยนะ
บุ๋มก็เป็นอย่างนี้แหละ
หนู
ฮะ
วันนี้เขา
ไม่กลับไปไหน
เห็นหน้าเขาไหม
ไม่
เห็นไหม
ไม่
<laughs> ปิดตาแล้วส้มจะไม่มีลูกกระตา
แต่ฟันส้มลอยเลยออกมาจากมือนะ
อะไรนะคะ
สามเก่ง
แต่ฟันส้มเลยมาจากมือนะ
คนเดียวนะ ไปมา
ฟันส้มลอยลอยออกมาจากเลยออกมานะ
จริงๆมีของจะให้ดู อีกนะ พอดีมันมันอยู่ข้างๆอันนี้ชอบที่สุดแล้ว จริงๆชอบมาก
หนูทำ ตอนนั้นยังไม่มีแบร์เลย
ใครบอก เออใช่ <laughs> มีเลย
อ้าว
ไม่แล้วแล้ว อันที่ทำนี่เราใส่เสื้อเราด้วยนะ เอ้าหนูไปแล้วอ่ะหนีไปแล้ว บุ๋มหนีไปอีกแล้ว ไม่อันนี้มันนูนขึ้นมาด้วยครับ อันเนี้ยคือตอนที่เรา เจอโควิดครั้งแรกปีหกสี่มั้งแล้วแทบไม่มีเวลาเจอกันเลยขนาด วันเกิดอ่ะ หนูจำได้บัตรเราเจอกันแป๊บเดียวเองอะที่เจอกันที่โรงพยาบาลที่หนูแวะมาหา หรือหนูลืมวันเกิดเขาอ่ะ
ไม่พี่หนูเอาของไปให้ไง ห้องประชุมเล็กไงที่หนูเจอตอนพี่พีครั้งแรกไง
ไม่ ไม่แต่ว่าเนี่ยเขาเขาวาด เขาวาดเหมือนขนาดเสื้อเห็นไหม
เออใช่
ใช่ไหมน่ารักเนาะ แต่ไม่มีไฟนะ แล้วก็มี มีแบร์ ไม่ใช่แบร์มีมีลำไยกับแก้ว
มันแก้วตอนนั้นยังน่ารักเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
อันนี้น่ารักมาก นี่มันของขวัญวันเกิดปีหกสี่ครับ
พี่พีจำปีขนาดนั้นได้เลยเหรอ มันยากเกินไปนะถ้าพี่พีวันหนึ่งอยากมาทดสอบความจำกับหนูว่าหนูความจำเป็นศูนย์จริง
ใช่ เดี๋ยว หนู จะไปแล้วนะ
ๆหนูก็จะไปด้วยหนูจะไปพร้อมพี่พีทเลย
<laughs> ไปแล้วนะครับทุกคน
พอหอมปากหอมคอพอสังเขป ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูไม่อยากหนูไม่อยากให้เขาอวดของอีกแล้วสิ
พอแล้ว
เขินเหรอ <laughs> ไหนทำหน้าเขินหน่อย <laughs>
พี่พีทอายุเท่าไหร่เขาถาม
เขาน้อยกว่าหนูกี่ปีนะจำไม่ได้แล้ว
แล้วหนูจะเรียกพี่ทำไมล่ะคะ
ไม่ทำไมยิ้มใหญ่ๆงั้นยิ้มดีๆเร็วหนู
ฮะ
ยิ้มดีๆเร็ว <laughs>
อุ้ยหน้าดูกระชับอ่ะนี่หนูดิ
ไปไปแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้ค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่ วันหลัง
ลำไยไม่ได้ตกรถเข็นจ้ะแบไปลองหาดูแล้วไปลองหาดูว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์
ได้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 
บายไปด้วย